พลตำรวจโทเรวัตเปิดรับการข่าวสิ้นพฤษภาอำนาจเปลี่ยนลุงเปลวเผยพฤษภาคมฟ้าผ่ารบมรณะทักษิณออกนอกปท.ศาลอนุญาตทักษิณออกนอกประเทศโดยวางหลักประกันศาลอาญามีคำสั่งที่นายทักษิณชินวัตรจำเลยคดีความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้ยื่นคำร้องขออนุญาตเดินทางออกนอกราชอาณาจักรตามที่ศาลกำหนดเงื่อนไขในการปล่อยชั่วคราวว่าห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาล โดยวันนี้ศาลได้ทำการไต่สวนแล้วมีคำสั่งว่าพิเคราะห์ข้อเท็จจริงในทางไต่สวนแล้วจำเลยอ้างตนเองเป็นพยานโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาเบิกความสนับสนุนพร้อมพยานเอกสารยืนยันให้เห็นถึงเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องเดินทางออกนอกราชอาณาจักรในระหว่างวันที่ 2-3 กุมภาพันธ์ 2568 เห็นว่าช่วงเวลาที่จำเลยขออนุญาตเดินทางออกนอกราชอาณาจักรไม่กระทบต่อวันนัดพิจารณาคดีเหตุผลและความจำเป็นที่จำเลยอ้างเป็นประโยชน์ต่อประเทศและเพื่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างรัฐกรณีมีเหตุสมควรจึงอนุญาตให้จำเลยเดินทางออกนอกราช อาณาจักรได้ตามที่ขอโดยวางหลักประกันตามที่เสนอและให้มารายงานตัวภายใน3วันนับแต่วันที่จำเลยเดินทางกลับประเทศไทยแจ้งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทราบด้วย